ครับสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมเกมถังซานเช่นเคยวันนี้ผมจะพามาตีกิจพี่เสือนะครับก็เป็นโหมดล่าหาโอกาสนะครับก็คือเมื่อวานเนี่ยผมได้บอกทีมไปแล้วเนาะวันนี้ผมก็จะมาตีให้ดูนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งที่เราต้องรู้เลยก็คือ buff ของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะมันจะสุ่มเนาะ แล้วก็ การเจอศัตรูในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับเน้นว่า ถ้าเราเจอทีมที่ไม่ถึกเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับถ้าเจอทีมถึกเนี่ยก็ควรที่จะเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถามว่าทำไมต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อน เมื่อเรานะครับผมเล่นมาจนถึง ขั้นที่5นะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยถึงระดับ110แต่ว่าผมไม่ผ่านนะครับผมก็ได้แค่104แต้มนะครับ แต่ว่าระดับแรกผมเนี่ยมันเริ่มที่91แล้วนะครับจากเมื่อวานเนี่ยมันอยู่ที่58เนาะระดับสุดท้ายก็คือระดับสุดท้ายเนี่ยอยู่60แต่ว่าขั้นที่ผมได้เนี่ยคือ58เวลาผมรีมาเนี่ยมันก็จะได้ระดับเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นอันนี้91นะครับเวลาผมกดรีเนี่ย มันก็จะไปรีเป็น91ใหม่นะครับแต่ว่าถ้าเราผ่านด่านสุดท้ายอย่างด่านสุดท้ายเราผ่าน110นะครับมันรีเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับอาจจะถึงสักประมาณ95 96นะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เราเนี่ยต้องตีเก็บคะแนนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนมันมากกว่าเดิมแล้วก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวเรามา reset กันก่อนนะครับก็ใช้80เพชรนะรีไปเลย ทีมที่ผมใช้นะครับก็จะแตกต่างจากเมื่อวานนิดนึงนะครับ หลักๆเลยก็จะมี5ตัวละครที่น่าจะเหมือนเดิมเนาะ จะมีมารอสูรนะครับ ตัวนี้เน้น speed ให้ไวที่สุดเลยครับเราก็ใส่แหวน speed ไปนะครับไม่จำเป็นต้อง จำนวนปีสูงเท่าไหร่หรอกถ้ามีปีสูงก็ใส่ปีสูงนะครับถ้ามีปีที่ไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าก็ speed เยอะก็ใส่ได้นะครับ ผู้อาวุโส7นะครับ ใส่วงแหวน2122นะครับเน้นเป็น crit rate เนาะหัวอู่นะครับผม2211นะครับประมาณนี้ แล้วก็เน้นเป็น ATK ก็ได้นะหรือว่าเอาเป็น speed ก็ได้นะอันนี้ผมขอเป็น speed แล้วกันเนาะจะได้แบบว่าไวๆนะครับ อันนี้ มีแหวน speed ไหม เอาเป็นอันนี้ก่อนก็ได้ ปึ๊บปึ๊บเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับหัวอู่ ในส่วนของคนนี้ครับผมตัวเสือนะ ก็จะเป็นในส่วนของ2112นะครับประมาณนี้ เซียงเซียงก็ตามเดิมเลยครับ1หมดเลย อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าใครมีในส่วนของตัวถังเย่หัวหรือว่าตัว buff แรงๆก็ใส่มาได้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่มีนะครับ ก็สามารถใส่เจียงจูลงไปได้นะครับเจียงจูเนี่ยจะให้อยู่หลังสุดนะครับเพราะว่าถ้าเราเจอทีมถึกเนี่ยเราจะได้วน turn มาได้นะครับใส่เป็น1หมดเลยนะครับผม วน turn ไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับถ้าเราเจอทีมถึกนะ จะเห็นได้ว่าคะแนนผมเนี่ย104นะครับแต่ว่าผมเนี่ยตีกลับมาเหลือ91นะอันนี้เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ท้าทายมันก็จะมี buff ให้เรานะครับเราก็เลือก buff นะว่าจะเอาอันไหนเนาะ อันนี้ถือว่าเกลือครับ ไม่ค่อยมีอะไรดีครับผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าเกลือนะเพราะว่าเราต้องเน้นเป็นการเพิ่ม damage ตั้งแต่ turn แรกหรือว่าการโจมตีครั้งแรกนะโอ้โหทีมนี้ครับ เปิดมาถึงเจอทีมโหดเลยครับ ทีมนี้บางทีเนี่ยเราโดนอ้วนไฟเผาเนี่ยเกือบตายเหมือนกันนะ โอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดเลยครับก็เล่นตามผมเลยนะครับ buff แล้วก็มาศูนย์เพิ่มเกรดนะครับ กด buff ไปครับปึ๊บ กดตี ปึ้ง เห็นปะ เจียงจูนะครับโยนให้ใครโยนให้มานาศูนย์ครับผม เราก็ดึง turn กลับมาปึ๊บ เห็นปะมาศูนย์ก็ดึงมาอีกปึ๊บ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้ turn ที่ไวขึ้นแต่ว่าก็เท่านั้นครับผมทีมเขาแบบโอ้โหตัวแบบตึงมาก เป็นอย่างนี้ผมรีใหม่แล้วนะ <laughs> หรือว่าถ้าใครไหวก็เล่นต่อได้นะแต่ว่าไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ลองสู้กันต่อไป มันจะมี turn นะครับถ้าเราถึง20 turn เนี่ยมันก็จะได้ ขั้นต่อไปเนี่ยมันจะมี limit ของมันนะครับว่า เราจะได้อยู่ที่93เนาะมันก็เพิ่มมาแค่2เองนะ เห็นปะ โอ้โหไฟเผาเกินไปอ่ะ เราเจอตึงไง โอ้เรียบร้อยกด buff ไปเลยครับช่วงเวลานี้กด buff ไปเลยครับ กดตี ปึ้ง โอเคเดี๋ยวเรากลับขึ้นมาก็น่าจะได้แล้ว ปัง <laughs> ก็ประมาณนี้ถ้าใครยืนไหวก็เล่นต่อนะ ก็ได้ ผ่าน91มันก็จะเด้งออกมานะครับแล้วเราก็จะไปตี93ต่อนะครับเรามาลุ้นกันว่า จะโอ้โหเหลือ92ก็ไม่เป็นไร เพิ่มมา1เองนะถือว่าน้อยนะ มันจะทำให้ชั้นต่อไปเนี่ยเราจะได้แต้มค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเห็นปะ แล้ว buff อ่ะมันจะให้เราเลือกทุก turn นะครับถ้าเราไม่เลือกเนี่ยมันจะเก็บ buff เซตเนี้ยเอาไปใช้ใน turn ต่อไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าขอให้เจอทีมบางหน่อยนะ จะได้แบบทำคะแนนได้ดีขึ้นนะครับถ้าใครเจอทีมถึงตั้งแต่แรกเลยเนี่ยถือว่า งานหยาบเลยอ่ะ โอ้โห ทีมนี้ถือว่าไม่ถึกนะชุดเดียวน่าจะหายนะครับ แนะนำเลยนะครับมานะศูนย์ต้องไวสักนิดหนึ่งนะ อันนี้ถ้าเราผ่านตรงนี้เราก็จะได้98 turn นะครับปึ้งโอ้โหอ้วนไฟ ติดอ้วนไฟอีกครับ อันนี้เราก็ได้ turn น้อยลงเลย ปกตินี่ผมตีก้นไฟ หายนะ แต่รอบนี้ไม่หาย ก็ไม่เป็นไร เราก็ได้ turn น้อยลงไปอีก มันพลาดตั้งแต่เราไม่ได้ buff นะครับ เพราะว่า buff เนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าเราได้ buff ดีเนี่ย มันก็จะดีนะครับ ถ้า buff เพิ่ม damage เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย ตีปิดได้ตั้งแต่ turn แรกๆนะครับ ก็คือชุดเดียวอะ ชุดเดียวก็คือหายนะครับ ต่อไปเรื่อยๆครับผม โอ้โห สุดจัดสุดจริงครับผม กดรี <laughs> ว่ารีเสีย100ก็ไม่เป็นไร ถ้าแบบใครรีตอนแรกๆเนี่ย มันจะเสียค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็คือแบบว่า buff เราไม่ดีไง อ่ะเอา buff นี้แล้วกันนะครับ buff มันแบบว่ามันไม่ค่อยเพิ่ม damage ให้กับเราไง ถ้าใครมี buff ที่มันเป็น damage อะเราก็ควรที่จะเอาอันนั้นนะครับ ปกติผม เนี่ย5ตัวเนี่ยผมเซตเดียวผมหายนะเจียงจูไม่ต้องเล่น turn เลยนะครับ ปึ๊บ แต่ว่ารอบนี้มันคือ buff มันเกลือไง ปึ้งเห็นปะ ใช้เวลาแค่5 turn นะครับถ้าเราแรงพอนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ buff แล้วด้วยนะแล้วก็เจอทีมถึกหรือเปล่านะครับ ถ้าเจอพวกปูกระดูกเนี่ยก็ไม่ค่อยถึกนะถ้าเราเลือก buff ดีถ้าเจอหนิวเกาเนี่ยตัวปัญหานะครับต่อให้เจออ้วนไฟนะ ต่อให้เจออ้วนไฟอ้วนไฟก็ไม่ถึกเท่าไหร่นะครับอันนี้จะเลือกเป็นศึกแบกน้ำนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราได้รับ damage สูงขึ้นไปอีกนะมันก็จะช่วย ให้เราเนี่ยตีได้แรงขึ้นนะครับ โอ้โห ถือว่านี้ถือว่าก็ตึงไหมก็ตึงอยู่นะ น่าจะใช้เวลา20 turn เพราะว่าเขามีหนิวเกาไง แต่ว่าเรามี buff ดีนะรอบนี้ก็จะแรงขึ้นเห็นปะ มันก็จะแรงกว่าเดิมนะครับ เราก็เร่งกลับมา ใช้ combo นี้นะครับมันจะได้แบบว่า เสีย turn น้อยลงนะ ปึก14นะครับ โอ้โห mana เราไม่พอด้วยนะ น่าจะต้องใช้20 turn นะครับประมาณ ยิ่งเราใช้ turn เยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้อย่างที่บอกเนาะชั้นต่อไปเราก็จะได้แบบว่า บวกน้อยขึ้น เราต้องจำเป็นต้องจบให้ไวที่สุดนะครับพึ่ง อันนี้มันก็จะสุด102นะครับ ปึ๊บ ชั้นสุดท้ายนะครับผมก็ให้เราเนี่ยตีให้ผ่านนะครับ ปึ๊บถ้ากด reset เลยมันก็จะกลับไปอยู่ที่ชั้น91นะครับนอกจากว่าเราเนี่ยจะตีชั้นสุดท้ายเนี่ย แล้วมันเกินที่เราทำไว้ตั้งแต่แรกนะครับมันก็จะ กลับไป เกิน91นะครับประมาณนั้นเนาะโอเคอย่าลงชั้นสุดท้ายให้ดูนะครับขอให้ได้ buff โอ้โห <laughs> ขอให้ได้ buff ก็เอาอันนี้แล้วกันนะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับ ถังเฉินเนาะ เลือก buff ที่เน้น damage ให้กับเรานะครับเพิ่ม damage เพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้จะง่ายเลยอันนี้ชุดเดียวหายครับเดี๋ยวจะให้ดูนะ ก็คือชุดเดียวคือ5 turn นะครับเจียงจูนี่เราเอาไว้แบบ วนนะหรือว่าใครใช้ตัวอื่นก็ได้นะ เห็นปะ damage อะมันพอนะครับถ้าเราเลือก buff ดีแล้วก็ทีมของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับถ้าไม่มีหนิวเกากับอ้วนไฟเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็น แนวทางสำหรับเพื่อนๆในการที่ลงกิจกรรมเนาะผมก็104แต้ม วันนี้ก็น่าจะเท่านี้ แล้วก็110แต้มอ่ะวันนี้มันก็เหมือนกับเมื่อวานนะครับเมื่อวานที่60แต้มเนี่ยมันจะตึงนะตึงจนแบบเล่นไม่ได้เลยแต่ว่าวันนี้มามันก็ง่ายขึ้นพรุ่งนี้110มันก็อาจจะง่ายขึ้นนะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนี่ยก็ตีให้ได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ